สาม ข้อเสียของ iPhone 17 Pro หลังใช้มา หนึ่ง เดือนค่ะ ถ้าใครมองหาความพรีเมียมเนี่ยอาจจะต้องพักก่อน มันก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้นนะ อุตส่าห์เคลมเนาะว่ามันสามารถแบบถ่ายวิดีโอได้แบบโคตรจะเลิศโคตรจะปัง แค่สลับแอปแป๊บเดียวอะมันค้างแล้ว คือเราไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรืออะไรอย่างงี้ได้แล้ว restart เครื่องอะไรยังไงก็ไม่หาย เจ้า iPhone 17 Pro หรือ สิบเจ็ด Series พวกเนี้ยนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตที่สุด เป็นโทรศัพท์ที่มาแรงมากๆนะตอนนี้เนาะ แต่ว่าผู้ใช้งานจริงหลายคนอ่ะก็มีปัญหากันไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งปัญหาของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ หลังจากของซินที่ใช้มาหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยก็เจอปัญหามาเหมือนกัน ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ข้อหลักๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังสำหรับใครที่กำลังลังเลกำลังคิดตัดสินใจว่าจะซื้อ iPhone 17 Pro ดีไหม ต้องมาดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจค่ะ เรามาพูดกันถึงเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่อง Camera หรือว่าเรื่องกล้องนะคะ ก็คือจะบอกว่าเจ้ากล้องตัวเนี้ยต้องต้องยอมรับก่อนว่าภาพที่ได้ออกมาวิดีโอแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือมัน perfect มากคือมันดีมากๆ แต่ว่าที่มันมีปัญหาคือการถ่ายวิดีโอ ซึ่งของซีนอะมันไม่ได้เป็นปัญหาในในตอนที่แบบว่ามันถ่ายออกมาเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นปัญหาตอนที่เราเปิดกล้องขึ้นมา แล้วก็เหมือนหันไปในสภาพแสงเร็วๆอะหรือเปลี่ยนสภาพแสงไปสภาพแสงอื่นๆ แบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราเราถ่ายมุมนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นโอเคมันก็จะมีแสงวูบวาบเป็นภาพสั่นๆนิดนึงก่อนที่มันจะโฟกัสพอมันโฟกัสแล้วมันก็จะหายไปหรือว่าเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมาฝั่งนี้อะไรเงี้ยก็จะมีภาพสั่นๆเหมือนกันเออซึ่งรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือผู้ใช้งานหลายคนอ่ะเขาเจอปัญหาอันนี้เหมือนซินเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีวิธีแก้ไขซึ่งก็อาจจะเป็นการแบบตั้งค่ากล้องใหม่หรือการปิด เอช ดี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซินก็ปิดแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่หายอยู่ดีซึ่งอันเนี้ยเป็นมาตั้งแต่เอ่อสัปดาห์แรกๆที่ที่เจอแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นอยู่ซึ่งตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นที่ iOS ของเขาหรือว่ามันเป็นที่ปัญหาที่ตัวซอฟต์แวร์ของเครื่องจริงๆกันแน่เอาตรงๆมันก็แอบเป็นปัญหานิดนึงแหละเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่เขาแบบอุตส่าห์เคลมเนาะว่ามันสามารถแบบถ่ายวิดีโอได้แบบโคตรจะเลิศโคตรจะปังแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนสภาพแสงเร็วๆอ่ะมันก็จะมีวูบวาบวูบวาบนิดนึงอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหาเล็กๆสำหรับซินก็คือเจ้าตัวกล้องตรงเนี้ยมันใหญ่มากแล้วพอมันใหญ่มากอ่ะแล้วเวลาเรายกโทรศัพท์จับโทรศัพท์ขึ้นมาเร็วๆใช่ปะแล้วมือเราอ่ะจะชอบไปบังมันตรงนี้เว้ยแล้วพอไปบังอ่ะบางทีอ่ะเราไม่ได้โฟกัสแบบองค์ประกอบโดยรวมของภาพมากขนาดนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้ติดนิ้วมือเราไปด้วยแบบจางๆแบบเล็กๆข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีอีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนเจอแต่ว่าโชคดีที่ตัวของซินเองอ่ะไม่ได้เจอก็คือเรื่องที่เวลาถ่ายซูมวิดีโออ่ะมันไม่ center แต่ว่าของเราไม่ได้เกิดปัญหานั้นก็คือเวลาถ่ายแบบซูม center ตรงไหน center ก็ยังอยู่ที่เดิมที่เราเพิ่งหาข้อมูลมานะคือเหมือนแบบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเลนส์การการเปลี่ยนเลนส์ auto ของเจ้าตัวเครื่องนี้เองซึ่งมันก็จะแบบอาจจะเปลี่ยนไปเลนส์ macro หรือว่าเป็นเลนส์หลักอะไรอย่างเงี้ยเองซึ่งหลายคนที่เขาเจอปัญหาเนี้ยเขาก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการที่ปิดเลนส์ macro ไม่ให้มันเปลี่ยนเลนส์เองอัตโนมัติซินไม่ได้เจอเองก็เลยไม่รู้ว่าปัญหานั้นอะเออมันมันสามารถแก้ไข ได้แล้วหรือยัง ปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของวัสดุหรือว่าความพรีเมียมนะทุกคน คือของซีนะเป็นสีเงินตรงนี้เนาะ มันก็เลยไม่ได้เห็นปัญหาที่เขาบอกกันว่าสีลอกคราบหรืออะไรเหมือนสีส้มที่แบบเขาเป็นปัญหากันหลายๆคนอะไรเงี้ยที่สีมันจะเปลี่ยนออกเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งของซีนะไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น แต่ว่าในเรื่องของที่เขาบอกว่าวัสดุมันเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมเนาะซึ่งมันเป็นการลดเกรดวัสดุจากที่ iPhone สิบห้า สิบหก ที่เขาใช้ไทเทเนียมที่มันดูแบบพรีเมียมเรียบหรูอะไรเงี้ยเออซึ่งส่วนตัวซินก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างที่เขาพูดกันจริงๆ ก็คือวัสดุมันดูกองแกงเกินไปหน่อยก็คือมันเหมือนแบบโทรศัพท์ของเล่นอะยิ่งถ้าแบบไม่ใช่สีเงินนะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่คนใช้สีส้มก็คือรู้สึกว่าสีส้มอะเหมือนโทรศัพท์ของเล่นมาก แต่ว่าของจริงมันสวยนะทุกคนของจริงมันสวย แต่ว่าพอมันเป็นสีที่มันแบบสีสันมันฉูดฉาดสดใสอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนแบบว่าของเล่นมากกว่าโทรศัพท์ มันก็เลยดูไปในโทนที่มันดูแบบสนุกสดใสมากกว่าที่จะเป็นพรีเมียมเนาะถ้าใครมองหาความพรีเมียมเนี่ยอาจจะต้องพักก่อน คือฉันจะบอกว่าด้วยความที่เจ้าตัวดีไซน์มันเพิ่มพื้นที่กล้องตรงนี้ ซึ่งตอนแรกอะติไม่ชอบเลย ไม่ชอบแบบว่ามากหน้าตามันแปลกประหลาดมาก แต่ว่าใครคือคนแรกก็ไม่รู้ที่เอาสติกเกอร์มาติดตรงนี้แล้วมันน่ารักมากจริงๆซินก็เลยแบบว่าตัดสินใจซื้อ iPhone 17 Pro สีนี้ด้วยนะ ต้องสีนี้ด้วย แล้วก็เอามาตกแต่งเป็นสติกเกอร์นี้ ซึ่งมันก็น่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือแอบเบื่อแล้วก็เลยอยากเอาออกแล้วเหมือนกัน แต่โดยรวมก็แอบรู้สึกว่า Apple เขาก็แอบลดเกรดวัสดุลงไปหน่อย รู้สึกยังไม่ค่อยคุ้มกับราคาที่เกือบ ห้าหมื่น ขนาดนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งนะทุกคนที่หลายคนอ่ะค่อนข้างเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องเจ้าตัววัสดุของ iPhone สิบเจ็ด มาก ก็คือการที่เขามาใช้เป็นอลูมิเนียมแล้วมันจะแบบว่าเป็นรอยง่าย เครื่องบุบง่าย ชนนิดชนหน่อยอะไรเงี้ยก็ง่ายใช่ไหมคือเราอะจะบอกว่าอันเนี้ยคือยังไม่เคยชนยังไม่เคยทำตกแตกอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็ใส่เคสปกติใส่เคสแต่เคสอะไม่ใช่ราคาแบบสูงมากไม่ใช่แบบหลักพันอะไรเงี้ยก็เคสตาม Shopee ทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้มีรอยอะไรขนาดนั้นเอออันเนี้ยก็คือเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ wrap รอบเครื่องด้วยนะก็คือใช้งานปกติก็คือเป็นคนที่ใช้งานที่แบบว่าสมบุกสมบันก็คือจะวางตรงไหนจะคว่ำหน้าจอจะวางแรงวางเบาอะไรเงี้ยก็คือปกติไม่ได้สนใจไม่ได้แบบทะนุถนอมมันขนาดนั้นก็คือการใช้งานปกติทั่วไปแค่ยังไม่ได้ทำตกมันก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่เรารู้สึกว่ามันแอบน่าหงุดหงิดมากที่สุดเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลยนั่นก็คือแอปค้างรอบแรกที่ซินเจอก็คือเจอกับแอป Twitter หรือว่าแอป X อะไรอย่างงี้เนาะคือปกติก็คือเล่นเล่นไถๆแล้วก็เลื่อนออกไปทำอย่างอื่นใช่ไหมแล้วพอเราจะกลับมาเล่นมันอีกทีนึงอะแค่แบบเวลาแป๊บเดียวนะแค่สลับแอปแป๊บเดียวอะมันค้างแล้วคือเราไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรืออะไรอย่างงี้ได้แล้วซึ่งตอนแรกอะก็แอบคิดว่าเอ้ยมันมันเป็นมาตั้งแต่สัปดาห์แรกๆเลยนะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นที่แบบว่าบั๊กช่วงนั้นหรือเปล่าเราต้องรีเครื่องใหม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพอปัดแอปทิ้งอะไรเงี้ยแล้วเข้าแอปใหม่อะมันก็หายเป็นปกติแต่ว่ามันก็เกิดสถานการณ์แบบนั้นมาตลอดที่เล่นแอป X เลย ก็คือมันไม่หาย แก้ไม่หาย จะ restart เครื่องอะไรยังไงก็ไม่หาย ปัจจุบันใช้มา หนึ่ง เดือนแล้วก็ยังไม่หาย ก็แอบหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตกใจมากตอนที่เจอครั้งแรกก็คือเรื่องโทรไลน์ โทรไลน์แล้วมันไม่ได้ยินเสียง สถานการณ์มันเกิดตอนที่ตอนนั้นอะเราใส่หูฟังอยู่ แล้วมีคนโทรไลน์เข้ามาเราก็รับ แล้วตอนนั้นอะคือเชื่อมต่อกับหูฟัง แต่ว่าไม่ได้ใส่หูฟังเอาไว้ เออ แล้วก็คิดว่า เอ้ย มันเป็นเพราะว่าเราเชื่อมต่อกับหูฟังแล้วมันมันอาจจะค้างๆอะไรงี้หรือเปล่า คือตอนนั้นอะก็เลยแบบว่าเลิกเชื่อมต่อใช่ไหม แล้วก็โทรกลับไปหาคนที่โทรหาเรามาที่มันไม่ได้ยินเสียงตอนแรกอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดิม แล้วก็ก็เลยลองแบบว่า เอ้ย รีลองปิดเน็ตเปิดเน็ตอะไรเงี้ย เออว่ามันจะเป็นที่สัญญาณหรืออะไรงี้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ยังไม่หาย แล้วก็เลยต้องแบบว่ารีแอปใหม่อะ รีโทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ย มันถึงจะหาย ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาที่เราเจอคนเดียวนะทุกคน หลายคนที่ใช้ iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max อะไรเงี้ย เจอกันบ่อยมาก แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนเขามาแชร์กันในแบบ TikTok ในแชร์ในคอมมูคนใช้ iPhone สิบเจ็ด อย่างเงี้ย ก็คือเรื่องของการที่เจ้า iPhone สิบเจ็ด มันไม่บันทึกสลิปธนาคาร เรื่องของการบันทึกสลิปธนาคาร ซึ่งโดยส่วนตัวของซินอะซินไม่ได้เจอ เขาบอกว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่อะมันจะเป็นกับธนาคารสีม่วง แต่ว่าเราอะก็ใช้สีม่วงนะ ใช้สีม่วงมาตลอด ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาว่ามันไม่บันทึกสลิป เออ ของเราก็บันทึกปกติ ก็ไม่แน่ใจว่าเออ มัน มันอาจจะเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันเอง หรือว่าเป็นที่ตัวมือถือจริงๆ และนี่ก็คือ สาม ข้อเสียที่ซินเจอมาหลังจากใช้งานมา หนึ่ง เดือนเต็มเนาะ จริงๆแล้วอ่ะหลายคนอ่ะเขาเจอปัญหาที่เยอะมากกว่านี้นะ แต่ว่าอาจจะต้องขอบคุณหรือเปล่านะที่ซินไม่ได้เจอปัญหามากขนาดนั้น หลายคนที่ฟังอ่ะหรือว่าเจอปัญหาเนี้ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะ อาจจะรู้สึกว่าปัญหามันแค่นี้เอง มันไม่เห็นแบบมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากขนาดนั้นเลย ถ้าแอปค้างเครื่องค้างก็แค่ restart เครื่องใหม่สิอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราซื้อโทรศัพท์มาเครื่องละเกือบครึ่งแสนอ่ะ จริงๆเราจ่ายเงินไปมากขนาดนั้นอ่ะ เราก็คาดหวังผลลัพธ์ที่มันจะแบบไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแอบรู้สึก fail นิดนึงกับเจ้าตัว iPhone สิบเจ็ด แต่ก็ต้องรอดูกันนะคะว่า Apple เนี่ยเขาจะอัปเดต iOS มาแก้ปัญหาพวกบั๊กพวกอะไรเหล่านี้ได้หรือเปล่า อาจจะต้องรอติดตามกันในอนาคตค่ะ แล้วเพื่อนๆที่ใช้ iPhone 17 Pro หรือว่าจะเป็น สิบเจ็ด Series รุ่นอื่นๆอะไรเงี้ย เจอปัญหาแบบนี้บ้างหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ FT Review ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ FT Review ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ